สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ต้ามากับเมนูกาแฟเข้มๆนะคะ เป็นสูตรชงขายที่ร้านจ้า เนสกาแฟเข้มๆสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ขายดี วันนี้เรามาแบ่งปันสูตรกันแบบไม่กักเลยจ้า เรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ใช้เนสกาแฟนะคะ เหมือนเดิมจ้ะ ส่วนช้อนนะคะ เราก็จะใช้ช้อนแบบนี้ 2 ช้อนนี้ขนาดเท่ากันนะคะ ถ้าเป็นช้อนนี้เราจะตักพูนๆนะคะ ตักพูนๆแบบนี้ค่ะ ปริมาณมันเท่ากันเนาะ เทให้ดูแบบนี้เลย แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้เป็นช้อนครึ่งช้อนตวงเนาะ เพื่อความเป็นมาตรฐานสากลนะจ๊ะ แต่สำหรับใครที่ถนัดช้อนแบบเดิมนะคะ ไว้สำหรับชงกาแฟโบราณก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะ ส่วนช้อนก็เป็นแบบนี้ครึ่งช้อนโต๊ะนะ ที่เราจะใช้กันวันนี้จ้า ใส่กาแฟไปเลยค่ะ 3 ช้อนนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรเข้มๆนะคะ เราใช้แค่ 3 ช้อนนะถ้าเยอะกว่า 3 ช้อนที่เป็นสูตรโคตรเข้มละ เราใส่ครึ่งช้อนโต๊ะ 3 ช้อนเท่านั้นนะคะ แล้วก็มากดน้ำร้อนนะคะ ประมาณ 4 ออนซ์จ้ะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้มันละลายกาแฟเนาะ แล้วก็ ครีมเทียมหรือ Coffee Mate นะจ๊ะ ตัวนี้ต้าใช้เป็นยี่ห้อ Coffee Mate เนาะ ก็ใส่ Coffee Mate ไปเลย 4 ช้อนนะคะ 4 ช้อนเป็นช้อนครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกาแฟเลยนะคะ เสร็จแล้วก็คนให้มันเข้ากันนะจ๊ะ ดูเหมือนว่าน้ำมันจะไม่ถึง 4 ออนซ์หรือเปล่า เนาะ เดี๋ยวดูอีกทีนะ อ๋อ ต่อไปเราก็จะมาใส่นมข้นนะจ๊ะ ใส่แบบนี้เลย เป็นช้อนครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ใส่ไป 5 ช้อนนะ สูตรนี้จะเป็นสูตรกาแฟเข้มๆแล้วก็หวานพอดีนะคะ คนให้เข้ากันจ้า เอ๊ะ น้ำมันไม่ถึง7ออนนะคะ อันนี้เราก็ จะเพิ่มน้ำร้อนไปอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ ถ้าเป็น7ออนก็จะใส่แก้ว22ออนได้พอดีนะ เติมน้ำร้อนอีกนิดนึงนะคะ ให้มันถึงเลข7เลย ขออภัยจ้ะ ให้มันถึงเลข6เดี๋ยวเราจะใส่นมนกเหยี่ยวอีกประมาณ2ออนนะจ๊ะ ที่ร้านเลือกใช้นมสดจืดเป็นนมนกเหยี่ยวนะ อันนี้ก็คือเป็นสูตรที่แม่บอกว่า นมนกเหยี่ยวเนี่ยมันมันดี เห็นแม่บอกอย่างแบบนี้นะ ต้าก็ชงตามแม่ ใส่2ออนนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาตักน้ำแข็งเลยจ้ะ ใช้แก้วใหญ่นะคะ เป็นแก้วขนาด22ออน มาแล้วน้ำแข็ง เราก็เทเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้ว แล้วก็ใส่นมนกเหยี่ยวลงไปทีหลังนะคะ อาจจะเติมน้ำแข็งอีกนิดนึง สำหรับใครที่มีเครื่องตีฟองนม ตีฟองนมใส่ได้เลยนะคะ แต่ว่าสูตรของตาไม่ได้ใช้เครื่องตีฟองนมนะ แต่ถ้ามีก็จะดีค่ะ ดีเลยเนาะ ใส่ด้านบนจะแบบ น่ากินมากกว่าเดิมด้วย ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟจ้า เดี๋ยวเรามาชิมดูกันนะ ว่ารสชาติเข้มข้นถึงใจไหมจ๊ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำขายหน้าร้านจริง เรามาแบ่งปันไม่กัก เดี๋ยวลองให้ กิจชิมดูเนาะว่าเป็นไง
รสชาติเข้มข้นนะครับ หวานมันกำลังพอดีนะครับ กาแฟ3ช้อนนี่ถือว่าดีดเลยนะครับ ครับใครที่สายกาแฟนะครับ แนะนำเลยนะครับ สูตรนี้นะครับ กาแฟเข้มๆถึงใจแน่นอนครับผม สูตรนี้เป็นสูตรที่ขายจริงที่ร้านนะครับ แล้วก็ขายดีมากนะครับสำหรับคนที่กินกาแฟเข้มๆนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ หรือสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถสอบถามได้หรือส่งเมนต์กันเข้ามาสอบถามได้นะครับ เรายินดีตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์สำหรับใครนะครับ ก็ฝากนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะครับ